ทำไมพี่เบิร์ตถึงเลือกน้องๆพาราดอกซ์มาร่วมงานครั้งนี้คะ
เหมือนกันครับน้องๆทุกคนเนี่ยพี่เบิร์ตเลือกพี่เบิร์ตไม่ใช่ว่าอยากพูดคำว่าเลือกพี่เบิร์ตได้ร่วมงานกับเขาและพี่เบิร์ตด้วยความรู้สึกมันคือการต่อ
ค่ะ
สปิริตหรือคือการต่อวิญญาณของการอยู่ตรงนี้
ค่ะ
เพราะทุกคนเป็นน้องพี่เบิร์ตอะแล้วรักเราแล้วมองเราเข้ามาแล้วแต่งเพลงให้เราใส่ใจในรายละเอียดที่จะมาคุมเราร้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใส่ใจในทุกคำอย่างโจ้เนี่ยไปเอาเพลงแฟนจ๋าไปให้พี่เนี่ยนะตอนแรปอย่างเร็วแรปตรงไหนรู้ไหมในงานศพคุณแม่พี่เบิร์ต
ค่ะ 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 เออ
ทำให้พี่เบิร์ตรู้สึกดีขึ้นและแบบอบอุ่นใจมาก
เดี๋ยว
นี่ก็เหมือนกัน ทางนี้ หัวฟูมากกว่านี้
ค่ะ ตาเอามา
ต้าแต่งเพลงนี้น่ารักที่สุดนะครับ แต่งมาให้พี่เบิร์ตร้องแล้วเชื่อไหมว่าเหมือนกันเลยเหมือนกันแหลมเลยตอนเรามาคุมพี่เบิร์ตเขาก็แบบ อยู่ตัวนี้ดี พี่เบิร์ตครับผมชอบนะครับแต่ว่าเอาใหม่เหรอครับ
ชอบประโยคนี้จังเลยพี่เบิร์ตครับ
ผมชอบ
ชอบนะ
แต่ก่อนที่จะพูดผมชอบเฮ้ยจะให้ต้าเขาพูดบ้างไหมเนี่ย
เดี๋ยวก็ให้พี่พูดก่อน
เสร็จปั๊บพี่บอกว่าต้าชอบต้าต้องบอกพี่ว่าชอบนะเพราะต้าเฉยๆพี่ไม่รู้ว่าพี่ทำผิดแล้วมันถูก
อ่า อ่า
กดประมาณนั้นครับพี่ หนึ่งครั้งนะพี่ก็ร้องแล้วต้า ชมประมาณนั้นครับพี่กูคิดเองก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย
อืมและนาทีนั้นคุณคิดอะไรถึงพูดกับเขาสั้นๆแค่นั้นคะคุณต้าคะ
ก็ระหว่างอัดพี่เบิร์ดไปครับ ก็เป็น หมายถึงว่าอัดเสียงร้อง
ระหว่างอัดพี่เบิร์ดนี่โกรธอะไรเขาคะ
ครับ <laughs> ก็เป็นภาพตัดขึ้นมาเป็นภาพผมกระโดดอยู่บนเตียง แล้วก็ฟังเพลงพี่เบิร์ดตอนเด็กนะครับ
อ๋อเป็นเด็ก
แล้วก็คล้ายๆคำพี่โจอี้เอ๊ะเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง ก็มีมานั่ง บอกพี่เบิร์ดว่าควรจะร้องยังไงเราก็จะตื่นเต้นนะแต่ส่วนใหญ่พี่เบิร์ดก็ร้องดีอยู่แล้ว ผมก็อัดตุนไว้เป็นแบบสต็อกไว้เอาไปตัดที่บ้าน
ครับ
ครับ
และแรงบันดาลใจกับเพลงเพลงนี้เอามาจากไหนคะอันนี้
ก็เพลงสุขใจแรงบันดาลใจมาจากเพลงสบายๆครับ พอเห็นนึกถึงพี่เบิร์ดจะนึกถึงบรรยากาศแบบสบาย สมัยก่อนก็จะพูดถึงรักกันแบบสบายๆ
ค่ะ
ผมก็เลยนึกถึงภาคต่อของเพลงสบายๆเป็นเพลงแบบถ้างั้นยุคนี้พี่เบิร์ดก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของ ผู้ชายที่เป็นโสดอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขแล้วก็สบายๆเราก็เลยทำภาคต่อมาเป็นเพลงแบบสุขใจ
ค่ะ ค่ะ
อยู่คนเดียวก็ทำอะไรแต่ละอย่างก็มีความสุขได้ครับ
บ้าบอ
ก็ยังมีความสุขได้แล้วพี่เบิร์ตวางแผนการใช้เวทียังไงกับไอ้สองคนนี้คะพี่คะ พี่คะพี่ต้องเผชิญอะไรกับสองคนนี้คะ
พี่เบิร์ดว่าคงต้องล่ามกันไว้ ล่ามพี่นะ
พอๆกันนั่นแหละนะคะและวงนี้เนี่ยเขาก็เป็นวงที่โชว์สนุกและแต่งตัวไม่ได้น้อยไปกว่ากันพี่คิดว่าพี่รับมือเขาได้ไหมคะ
นั่นคือสิ่งที่เราเลือกมา
นี่เลือก
นั่นคือสิ่งที่คนดูต้องได้ไป
โอ้โหสองยืนดู
จะมายืนจะมาดำมืดมึนทึมทะมืออยู่พี่คนเดียวก็ไม่ได้ต้องมีสีสันลัญชกรอย่างน้องสองสองพูดอะไรบ้างก็ลูกพูด
สองรู้สึกยังไงกับการร่วมงานกับพี่เบิร์ดและแต่งตัววันนี้คะ
ดูดีขนาดนี้
จริงๆผมจะนึกข้ามไปถึงวันโชว์เลยฮะ
นะเห็นไหม เองน่ะมันชาย
ขอโทษอยู่กับปัจจุบันไปนิดนึงขอโทษว่ะเฮ้ยนึกถึงวันโชว์ว่า
คือต้องแบบสนุกมากตอนถ่าย MV กันก็คุยกับพี่เบิร์ดว่าแบบวันโชว์คงต้องแบบพี่เบิร์ดจะ เสื้อผ้าหน้าผมของเล่นหรืออะไรเงี้ยมันต้องแบบเต็มที่มากๆมันต้องสนุกมากๆ
ใช่ครับ
ตุ้มตามเลยอ่ะ
ต้องข้ามเลยเข้าใจไหมมันอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเองต้องไปนู่นแล้ว
สีสัน
คือสรุปคำพูดของวันนี้ไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ
มันเป็นภาษาไป
มันเป็นพูดของวันนี้ไม่รู้เรื่องแล้วมันจะไปอนาคตอย่างเดียวเลย
ภาพมันไปเร็วเร็วกว่าพูดไม่ถูกแล้วภาพมันเต็มไปหมดแล้ว
ปากไปไม่ทันความคิดแล้วใช่ไหม
แบบต้องแบบสนุกมากๆเลยครับ
นะคะแล้วนี่คือสายโดดถูกไหมคะโจ๊ะแล้วโดดแล้วทีนี้เหลือสายแดนซ์โจ๊ะก็สนทนากับใหม่กับพี่เบิร์ต สบายใจ นี่ไงโอเคขอให้ทุกคนมีความสุขเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง มาถึงจุดที่ถูกเหยียดหยาม
ถือเป็นคำชม positive thinking ไป
คิดบวกให้น้องใหม่นั่งใกล้พี่และพี่โจ้ทุกคนมีความสุขแหลมดูชะโงกหน้าชัดมากว่ะ เมื่อกี้ตอนคุยกับตอนพี่โจ้นั่งเห็นนั่งอย่างนี้อ๋อมุมมันไม่ได้อันนี้นั่งอย่างนี้เว้ย ให้มันอยู่ๆก็เมื่อยว่ะ ดีดีน้องใหม่เป็นไงบ้างคะ
หน้ามันถึงหน้ากระเช้าเลย
ดีค่ะ
นั่งตรงนี้ดีไหมคะ
ดีค่ะนั่งใกล้พี่เบิร์ด
นั่งใกล้พี่เบิร์ด นั่งใกล้พี่เบิร์ดเป็นครั้งแรกที่น้องใหม่ได้ทำงานกับพี่เบิร์ด
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะ
คือ ดูผลงานพี่เบิร์ดมาตลอดค่ะตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะไม่เชื่อว่า พี่เบิร์ดอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเราอะค่ะแล้วก็
เขาสลับที่ช่วยอ่ะ
ปากนี้มีเปลี่ยน
เขาสลับที่ช่วยเลย
9 8
อ๋อไม่ได้
7 6 5 4 3 2หมดเวลาเว้ย น้องตอบอ้อมตอบ
โจ้เขาคงอยากได้สิทธิ์นั้นนะพี่มันใกล้มากอ่ะ พี่ช่วยเขานิดนึงจิ
พอ
นั่นทางเขานะ นั่นทางเขานะน้องใหม่มาสายแดนเหรอคะ
ใช่ค่ะก็มาครั้งนี้เป็นสายแดนซ์ค่ะแต่ไม่ใช่แดนซ์แบบธรรมดาด้วยเป็นดิสโก้แดนซ์ค่ะพวกยุค 70 80
ทำไมเลือกยุคนั้นนะคะ
คือเป็นคนชอบฟังเพลงยุคนี้อยู่แล้วค่ะคือตอนเด็กๆคุณพ่อชอบเปิดให้ฟังแบบว่า ไปส่งเราที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะฟังทุกวันนี้เราก็ยังฟังอยู่แล้วเวลาฟังมันจะรู้สึก มันอยากโยกอ่ะแล้วมันก็อยากเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แนวนี้พี่ถนัด
ก็เนี่ยแหละ
อยากโยก
เมื่อกี้เดี๋ยวมีคนพูดออกมานะคะ
อยากโยก
มือสั่นเลยตอนที่น้องใหม่ตอบน้องใหม่รู้ไหมคะมีเสียงเงาออกมานะคะ แนวนี้พี่ถนัด ไทยริทึม70พี่ถนัดใช่ไหมคะพี่โจ้คะเห็นไหมพร้อมเต้นไหมคะ
ใช่ มันจะเรียกเข้าทีมมัน
ได้ได้ได้
ทีมโจ้
ทีมมันเต็มแล้วด้วย
นะคะแล้วคุณธงล่ะคะทำไมถึงให้น้องใหม่มาเป็นสายแดนซ์
ช่วงนี้ไม่มีใครเกินแล้วล่ะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้แม่นาคแดนซ์เนี่ยเขา
ไม่ใช่ค่ะพี่คะ
คือไม่มีใครเคยเห็นแต่พี่เบิร์ดได้เห็นแล้วว่าเขาแดนซ์ได้แล้วก็ รุ่นพี่เขาน้องชมอะครับ ฝากมาเลยว่าพี่จัดหนักให้น้องนะจัดหนักให้น้องน้องเต้นเก่งเพราะฉะนั้นคนนี้นี่แซงแถวมาเลยครับ
แล้วมาคนเดียวด้วยนะเพราะคนอื่นเขายังมีกลุ่มมีหมู่คณะแต่น้องใหม่นี่มาเปิดตัวคนเดียวเลยกับสายแดนซ์
มั่นจิต
มั่นจิต
<laughs> มันมากมันมาก
มั่นจิตก็เลยมั่นใจนะและความพร้อมน้องใหม่เตรียมพร้อมแค่ไหนคะจากวันนี้
โหก็คือต้องซ้อมให้เต็มที่แล้วก็ จะแดนซ์ให้สุดเหวี่ยงนะคะก็อยากจะให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆค่ะก็มาเหอะอยากเจอ
โอ้โห เวลาคนสวยเขาพูดนี่มันดีเนอะมาเหอะอยากเจอ
อืม
ตอนแพ้เป็นเราพูดนะโจ้ลองพูดสิ
ตาสีเขียวด้วยครับ
อืม
เพิ่งเห็นใกล้ๆ
นี่คุณมองในรายละเอียดเลย
ผมเป็นโค้ชครับผม
โอ้ พี่เบิร์ดคะงานนี้พี่ว่าจะมี
ครับ
คู่จิ้นไหมคะ
พี่เล็งเอาไว้นะ
ค่ะ
โจ้กับมาตัง
งานดีจริง
อะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้
โอ้โห
งานดี
เป็นการ
เดี๋ยวก็ต้องเลือกตรงกันครับ
เลยนะเนี่ยค่ะนี่คือเบื้องต้นนะคะอย่างที่น้องใหม่บอกขอย้ำอีกทีเมื่อกี้วลีเพราะๆว่าไงนะคะ
มาเหอะอยากเจอ
นี่พูดสไตล์แม่นาคหรือเปล่าวะเนี่ย
<laughs> รวม
นะคะ นะคะมาเหอะอยากเจอแล้วอ้อมเชื่อว่าพี่เบิร์ดก็อยากเจอกับทุกๆคนเหมือนกันนะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะก่อนที่จะไปเจอกันในวันนั้นนะคะที่เรามานั่งรวมวงกันอยู่ตรงนี้เพราะรักคำเดียวอ้อมว่าเรามาดูมิวสิกวิดีโอกันสักเพลงไหมคะ
ใช่ครับ เย่
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
วันนี้พร้อมไหมคะข้างล่างพร้อมไหมคะ เราไปชม
เหนียว เพลิดเพลินไม่ต้องวุ่นวาย เราก็เป็นอย่างนี้มันสุขใจมันสุขใจเหลือเกินได้